อรุณสวัสดิ์เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความขัดแย้งใดๆ เมื่อผ่านเข้ามา ก็จะกลายเป็นความอบอุ่นที่ปลอบประโลมใจคน ทำเช่นนี้ได้จึงทลายจุดอุดตันของชะตาให้สลาย เมื่อคุณธรรมสะสมมากขึ้น ปัญหาทั้งหลายก็จะคลี่คลายไปเองโดยธรรมชาติ เพราะเมื่อชีวิตสามารถเปล่งประกายฉายแสงอย่างเจิดจรัสแล้ว เงามืดย่อมอันตรธานหายไปเอง เมื่อเราได้กลายเป็นมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ โคลนตมย่อมจมลงใต้ท้องทะเลเองโดยธรรมชาติ ชะตาชีวิตไม่ได้ตายตัวหรือแก้ไขไม่ได้ แต่เปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ของจิตที่พาไป วันนี้หากเราคิดทบทวนตนเองสักครั้ง ช่วยเหลือผู้อื่นอีกสักนิด นี่คือการปรับคลื่นความถี่ของชะตาชีวิตเรา ซอฟต์พาวเวอร์อันแข็งแกร่งที่สุดของชีวิต ไม่ได้อยู่ที่ความรู้ท่วมหัว แต่อยู่ที่การเรียนรู้และลงมือทำอย่างจริงจังต่างหาก หลักธรรมยิ่งใหญ่แค่ไหน ก็ต้องพิสูจน์ด้วยตนเอง จึงจะเป็นของจริงแท้ ธุรกิจการงานยิ่งใหญ่เพียงใด ก็ยังต้องผ่านรายละเอียดเล็กๆ จึงเห็นคุณภาพแท้จริง อรุณสวัสดิ์ ชีวิตนี้ครึ่งหนึ่งคือความเรียบง่ายของปากท้อง อีกครึ่งหนึ่งคือความฝันอันยิ่งใหญ่ หากหยอดเกลือสักนิดก็จะเค็ม เหยาะน้ำหวานสักหน่อยก็จะหวานฉ่ำ จะปรุงรสชาติของชีวิตแบบไหน อยู่ที่มือเรา สวิตช์ของความผาสุกอยู่ในน้ำมือของตน อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด